มันมาเป็นกองทัพนะครับทุกคนครับเนี่ยดูดิ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกม minecraftpe กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ ปี 2022 นะครับ ก็อยู่กับผม Satellite X นะครับ อยู่กับ mod True Survival Apocalypse Host Area นะครับผมเวอร์ชัน4.1 นะครับ เป็น mod ที่น่าสนุกนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งปลูกสร้าง spawn ขึ้นมาเองเยอะมากนะครับ หลังจากลง mod มานะครับ ก็มันจะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คืออาวุธนะครับผม เป็นอาวุธพวกนี้ อาวุธพวกนี้นี่มันสามารถหาได้จากพวกสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็มันมีเยอะนะไอ้พวกนี้นี่สิ่งปลูกสร้างนี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาคือผมยัง หาไม่หมดเลยว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับนี่ค่ายทหารก็มีเต็นท์ทหาร แล้วก็พวกไข่ซอมบี้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็น mod ที่สนุกนะผมว่าผมนี่ค่อนข้างที่จะอยากเล่นนะ ครับก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่ทุกคน ชอบมากเนี่ยก็คือพวกปืนอาวุธแบบนี้นะครับ ที่มีปืนซ้ำสามปืนนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นแบบว่า เอาไว้ใครจะเอาไว้ทำซีรีส์อะไรพวกนี้นะครับผม ก็ผมว่าไม่ต้องรีวิวอะไรมากเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย2-3ปืนเองทุกคนครับก็ พวกปืนพวกนี้นี่ผมจะให้ดูสักนิดนึงนะครับ มันไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่ามันเหมือนกับปืนทั่วไปนั่นแหละทุกคน ซึ่งปืนไอ้ที่เล็งได้นี่ก็น่าจะมีแต่อันนี้แหละ อันอื่นเล็งไม่ได้นะครับ เนี่ย มีแค่ snipe นะที่เล็งได้ แบบเป็น snipe ปืนกลด้วยนะ ต่อมาครับ อันนี้ให้ดูแค่นี้พอเอาอันนี้ไม่ได้ใส่กระสุนนะครับ เอาไว้เอาไว้ อันนี้ก็จะยิงแบบนี้นะครับ นี่พวกซอมบี้นี่ แล้วก็ ลืมให้ทุกคนดูนะครับว่า หลังจากลง mod มานี่มันก็จะเปลี่ยนอะไรพวกนี้ด้วยนะ เปลี่ยนพวก ท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ถูกกัดนี่ก็จะกลายเป็นซอมบี้เลยนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่ทุกคนอยากดูนั่นก็คือพวกซอมบี้ที่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะมีพวก NPC ที่เป็นมนุษย์รอดอยู่ด้วยนะครับ นี่เป็นทหารนี่ครับ พวกซอมบี้พวกนี้นี่ผมเล่นมาผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะมีความสามารถอะไรนะ มีนั่นแหละแต่แค่บางตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแค่บางตัวที่มันเป็นจุดเด่น รู้สึกว่า มันเด่นในตัวนี้อะไรแบบเนี้ยครับคนด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะว่าจะกลายเป็นซอมบี้เหมือนกันเวลาโดนกัด อันนี้เป็นซอมบี้ Nether ใช่ป่ะมันอ่านแบบนั้นไหม ซึ่งมันไม่รู้สามารถทำอะไรได้นะครับ ความสามารถของมันผมขอลองดิ เอ้า อ๋อมันสามารถปล่อยระเบิดได้นะครับ ต่อมาก็คืออันนี้คือคนนะครับ เป็นมนุษย์ อันนี้ก็เป็นมนุษย์อีกเหรอ นี่หมาซอมบี้หมา นี่ครับ ซอมบี้หมาก็จะมีความสามารถที่ วิ่งเร็วนะครับ อันนี้เป็นซอมบี้ยมทูตนี่ไม่รู้นะครับว่ามันมีความสามารถอะไรเสียงดังมากทุกคนได้ยินปะ มีหัวเราะมันด้วยเวลาตายนะ ทุกคนได้ยินเสียงดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นซอมบี้อะไร มันทำอะไรได้ถ้าเกิดว่าโดนกัดมันจะตีช้าเหรอ หรือว่าอะไรครับ ลองดูนะครับมา อ๋อนี่ครับ ความสามารถของซอมบี้ตัวนี้ก็น่าจะ ก็เดี๋ยวไปมาดูอันนี้กันเลยดีกว่าครับอันนี้ก็คือซอมบี้ระเบิดเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ซอมบี้ Enderman นะครับอันนี้ มันสามารถ blink ได้ flicker ต่อมาครับ นี่สนุกนะ mod นี้ผมบอกเลยบอกก่อนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสักนิดนึงนะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น เนี่ยเวลาโดนกัดอะ นี่ครับทุกคนนี่กลายเป็นซอมบี้แล้วเห็นไหมเมื่อกี้ มันยืนนิ่งอยู่แล้วก็ อยู่ดีๆก็กลายเป็นซอมบี้เหมือนกับชักอยู่แป๊บหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เห็นเดี๋ยวเราจะให้ดูใหม่นะครับพอดูนะ หลังจากโดนกัดนะครับมันก็จะ เปลี่ยนร่างเป็นซอมบี้นะรอดูเลย นี่ครับนี่ชักอยู่แป๊บหนึ่ง นี่ครับกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับผมก็ทุกคนอยากดูอะไรอีกครับทุกคน ผมจะให้ดูตัวนี้นี่ตัวนี้ซอมบี้บินได้ ซอมบี้ผีนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะลอยประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ซอมบี้พวกนี้นี่ มันไม่ใช่แค่กัดแค่มนุษย์นะครับมันกัดพวก หมูหรือว่าหนูทุกตัวเลยแหละ มันกัดทุกอย่างนะครับที่เห็น ส่วนอันนี้ก็เป็นค่ายทหารนะครับทุกคน ค่ายทหารนี่มีอะไรบ้าง มาดูดิ อ๋อมีพวกลูกกระสุนอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็ด็อกเตอร์ซอมบี้ ประมาณนี้ครับแต่ละสถานที่นี่ก็จะมีซอมบี้ที่ไม่ spawn ไม่เหมือนกันอยู่นะครับต่อมานะครับนั่นก็คือ อันนี้มัน bug นะอันนี้มันน่าจะเกิดซ้อนกันนะครับแล้วก็ เกิดทำการให้ bug นะครับ ต่อมาก็คืออันนี้เลยครับทุกคน เป็นเหมือนกับว่า มันซ่อนเอาไว้เก็บผักอะไรพวกนี้ไป หรือว่าอะไรวะ อ๋อนี่ทุกคนนี่ มันน่าจะเป็นที่ซ่อนของ NPC นะครับทุกคน ผู้รอดชีวิตอะไรพวกนี้เป็นแคมป์เป็นแคมป์นะครับ อันนี้เป็นแคมป์ร้างแล้วแน่นอนครับทุกคนเนี่ยใยแมงมุมขึ้นเต็มเลย ไม่มีใครกวาด ก็คือทุกคนครับผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่า mod นี้นี่สิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มเข้ามานี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอาจจะให้ดูแค่ 2-3 อย่างก็พอนะ สิ่งปลูกสร้างต่อมานะครับที่ผมเจอนี่ก็คืออันนี้เลยครับมันเป็นห้องสมุดหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ย อ๋อเป็นห้อง เป็นร้านอาหารที่โดนนะครับโดนซอมบี้กัด แล้วก็เจ๊งไปแล้ว
ครับก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้มันน่าเบื่อเกินไปนะครับทุกคนครับผมก็จะมาลองเอาชีวิตรอดให้ดูโดยการใช้อาวุธพวกนี้แหละครับเพราะว่าไอ้มอดนี้นี่ปืนมันโหดจริงๆนะครับแต่ว่าซอมบี้มันมาแต่ละทีนี่คือแบบว่ามันมาเป็นกองทัพนะครับทุกคนครับเนี่ยดูดิ แล้วคือแบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช้ปืนอะไรพวกนี้ผมไม่รอดจริงๆนะดูทรง นะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะลองเอาชีวิตรอดเท่าที่ผมจะทำได้ก็แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยดูดิมันอยู่หน้าบ้านผมนี่ ปรับโหมดก่อนแป๊บนึง ปึ๊บ วิ่งเข้าบ้านก่อนกู ผมลองเอาชีวิตรอดมาแล้วนะครับวันนี้น่ากลัวอุ้ย มาแล้วมาแล้วมันมากันแล้ว นะดูทุกดีดูดีทุกคนครับ ก็นี่เป็นตอนเช้าแล้วนะครับผมตื่นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยมา ผมจะเอาชีวิตรอดแบบสุดยอดเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมจะสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นผมนะข้างบนรู้สึกว่า มันน่ากลัวยังไงไม่รู้นะครับบ้านหลังนี้เป็นแคมป์คนงานในนี้ก็ นี่มีอาหารนะครับอาหารกระป๋อง ปลาทู กิน กินไม่ได้วะ เป็นที่อาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ ไป ในเมื่อในบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราจะไปยิงซอมบี้กันเลยดีกว่าครับ ใส่กระสุนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูมันเฝ้าอยู่หน้าบ้านผม เข้ามาเลยดิเฮ้ยมันทำอะไรเมื่อกี้มันตายได้ยังไงทุกคน มาดิ นี่อย่าบอกก่อนเลยโอ้โหเยอะไอ้เหี้ย จบ โอ้ยเกือบนะครับทุกคนโหติดพิษเลยอาหารผมติดพิษเลยครับทุกคน เราจะไม่อยู่แต่ในบ้านนะครับเราจะยิงออกมายิงนะ เอาซอมบี้ใส่เสื้อเกราะมาเป็นฝูงเลยแต่ละตัว ผ่านมาด้วย น่ากลัวนะไอ้พวกแบบนี้นี่ ก่อนอื่น ยังไงก่อนดีครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงที่นั้นนะครับเพื่อ ไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะถึงตรงนี้กันก่อน ไปตรงไหนก่อนดีครับทุกคนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ในนี้มีอะไรบ้างอ่ะ โหน่ากลัวมากครับในนี้ เดี๋ยวเราต้องหาทางเข้าไปนะครับ ยังไงดีอ่ะ เอาอันนี้โอ้โหกระสุนก็หมดแล้วนะ ตีก็ช้าอีกโอ้โหจบ เอาเฮ้ย ตกใจหมดตกใจหมดแล้วไม่เอาแล้วครับทุกคนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอานะไม่เอานะไปให้พ้นไปให้พ้นกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมไม่น่ารอดว่ะทุกคนจบจริงๆเลยไปไหน วิ่ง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 เหมือนพี่ตูน ความยากของมอดนี้ก็ประมาณนี้แหละ ปืนมันก็แรงจริงๆนะครับ แต่ว่าซอมบี้มันมาแต่ละทีนี่ มากันเป็นขโยงแบบเป็นกองทัพเลยนะ ไม่ไหวนะครับ